เบิ่งผีตัวนี้ ตาย้านบ่พี่น้อง โอ้ my god น่ากลัวจัง ตากัน โอ้ เบิ่งดูนี่นะ มีแต่เครื่องผีๆทั้งนั้น ตาย้านบ่พี่น้อง ตัวนี้มันผีหยังนี่ ผีเปรต <laughs> คือผีหยัง ตัวนี้สงสัยตายแล้ว <laughs> ผีตายซ้อนสอง เบิ่ง ตาย้านบ่พี่น้อง มือขาดแขนขาด เขาเฮ็ดคือคือ อันนี้ก็แมงมุมผี น่ากลัวจัง ใกล้สิฮอดวันผีแล้วก็เลยมาถ่ายเอา บ่อนเขาเจ้าขายเครื่องเอกของฮาโลวีนมาให้เบิ่ง พี่น้องเบิ่งเด้อ เป็นตาย้านบ่พี่น้อง อันนี้ก็แมงมุมยักษ์ นี่ ผีทั้งนั้น ผีทั้งนั้น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็แค่ถ่ายรูปผีให้เบิ่ง มีแม่มด <laughs> อันนี้ก็หลอกอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เห็นบ่ ตาย้านเนาะ <laughs> โอ้ น่ากลัวจัง น่ากลัวมาก โอเค พี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ ฝากอันนะให้กำลังใจกุ้งมีเดอะซิสเตอร์นะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้กะ มีแต่ผีเนาะมาหลอกกันเพราะว่าใกล้สิฮอดมื้อผีแหละ โอเค บายบาย ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิงให้กำลังใจ เพื่อกุ้งมีเดอะซิสเตอร์สิได้สร้างคลิปใหม่ๆอีกต่อไปเนาะ เอาเอาหลอกต่อหลอกต่อ <laughs> โอเค บาย พี่น้อง บาย